คณะทำงานประเมินผลการดำเนินงานสถาบันผลิตและพัฒนาครูโครงการครูรักถิ่น นำโดยนายจักรพรรดิ วทา ผู้ทรงคุณวุฒิลงพื้นที่ประเมินผลการดำเนินงาน สถาบันผลิตและพัฒนาครู โครงการครูรักถิ่นรุ่นที่ 1 และรุ่นที่ 2 ที่ห้องประชุมสัตบงกช อาคารฝึกประสบการณ์วิชาชีพ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โดยมีรองศาสตราจารย์สนธยาเกาะสมบัติ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นเรศ ขันธรี คณบดีคณะครุศาสตร์ให้การต้อนรับ ทั้งนี้ทางสาขาวิชาการประถมศึกษาคณะครุศาสตร์ ได้มีการนำเสนอผลงานของนักศึกษาที่สะท้อนการศึกษาชุมชน พหุวัฒนธรรม ผลงานของนักศึกษาที่ดำเนินการในระหว่างการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ระหว่างเรียน แผนการดำเนินงาน แผนพัฒนาอัตลักษณ์นักศึกษาทุน ในการพัฒนาการศึกษาของนักเรียนและเยาวชนของโรงเรียนปลายทาง ให้นักเรียนหรือเยาวชนมีสมรรถนะที่เหมาะสมต่อการเรียนรู้ในระดับการศึกษาที่สูงขึ้น และมีความสามารถในการดำรงชีวิตในอนาคต โดยได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายด้านการศึกษาภายในจังหวัด ศึกษาธิการจังหวัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ซึ่งจะดำเนินการศึกษาวิจัยและร่วมหาแนวทางพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ร่วมกับครูผู้สอน ผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียน และเครือข่ายด้านการศึกษาต่างๆ ให้บรรลุเป้าหมายการยกระดับคุณภาพการศึกษา และร่วมพัฒนาการศึกษาให้มีผู้เรียนมีความรู้ มีสมรรถนะเหมาะสมกับการเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้น และมีความสามารถในการแข่งขันในการดำเนินชีวิตในยุคดิจิทัลได้อย่างมีคุณภาพตามเป้าหมายที่วางไว้ สำหรับโครงการครูรักถิ่นเป็นโครงการที่กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ.จัดทำขึ้นมาเพื่อสนับสนุนให้เด็กรุ่นใหม่ในพื้นที่ห่างไกลได้กลับไปพัฒนาโรงเรียนในชุมชน ในสาขาวิชาการประถมศึกษา หรือการศึกษาปฐมวัย ระหว่างเรียนจะได้รับทุนจนจบหลักสูตร และจะได้บรรจุเป็นครูในพื้นที่ห่างไกล โดยระยะเวลาใช้ทุนคือ 6 ปี นับตั้งแต่วันที่ได้บรรจุ